สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วยนะคะ นี่ หมากฝรั่งไฟฟ์ไหมเคี้ยวซะให้รู้สึก เอาไหมเอาไหม
แหมไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ค่ะเล่นบอลเนี่ยใครๆเขาก็เล่นกันมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อยากเล่นมั่งจังเลยอ่ะ ทำไงดีนะ นี่แลกกันไหม
อะไรเนี่ย ชิงหล่อชิงล้าน โพยไทยนักฟุตบอลหล่อเหรอ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่นายติ๊กไปได้ไงเนี่ยว่ากาก้าหล่อ นักฟุตบอลที่หล่อที่สุดในโลกเนี่ยต้องคริสเตียโนโรนัลโดย่ะ
อีคริสเตียโนโรนัลโดนี่นะหล่อ ชอบทำถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
ทำไมอ่ะก็เขาหุ่นดี firm มากๆ
เอ๊ะก็ฉันบอกว่าไม่หล่อไงเนี่ยผู้ชายบ้าเลยกันคิ้วน่าเกลียด
กันคิ้วแล้วหล่อปะล่ะ
ไม่หล่อ ถ้าจะเอาหล่อแบบธรรมชาติเนี่ยนะต้องตอเรสกองหน้าทีมสเปนอย่าง ผมทองทองหน้าขาวๆแก้มแดงๆ
แก้มแดง blush on หรือเปล่าผู้ชายบ้าเลยจะแก้มแดงได้ขนาดนั้นในล็อกเกอร์ตอเรสคงมีกระเป๋าแต่งหน้าส่วนตัว
นี่ ตอเรสเขาหล่อแบบธรรมชาติอย่ามา
โรนัลโดหล่อกว่าเอ๊ะแล้วในโพยเนี้ยก็ไม่ได้บอกด้วยว่าต้องหล่อธรรมชาติหรือเปล่า เขาเน้นว่าหล่อที่สุด
เฮ้ยจับมันจับมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงวันนี้นายก็ต้องเล่นบอลกับฉัน
ผมบอกแล้วใบละ20นี่มันขายง่ายนี่ผมกะจะทำถึงรอบชิงเลยนะรายได้รวมมาอีกเป็นแสนว้าว
แต่วันนั้นเนี่ยอาจารย์เกริกชัยก็ฉีกทิ้งไปตั้งหลายใบนะครับ
อาจารย์เกริกชัยนี่ก็อะไรไม่รู้ มือไม่พายจะเอาเท้าราน้ำอีกเดี๋ยวผมเจอหน้านะจะด่าให้หายตุ๊ดเลย
ด่าเลย ด่ามันเลยด่ามันเลยค่ะจะด่ากลับให้ตุ๊ดแลบเลยอะไรนะฮะเป็นครูบาอาจารย์ด่ามันตั้งตัวเป็นโต๊ะบอลเนี่ยฮะ อยากรวยมากใช่ไหม ไม่สนใช่ไหม ว่าเยาวชนของชาติเนี่ยจะเสียอนาคต
ก็เพราะผมเป็นห่วงอะสิถึงได้ทำ เข้าใจป่ะเนี่ยนี่คุณฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดซะงั้น
ตายแล้ว
อะไร
คำบังเพยโบราณมากเกริกชัย don't understand ไม่เข้าใจ
นี่ มาทะเลาะอะไรในนั้นผมเนี่ยไปทะเลาะที่อื่นได้ป่ะคนมันกำลังกุ้มเนี่ย
เนี่ยดวงมาแล้วเนี่ย
นี่
แทงเลย
หยุดนะ อย่าเล่นนะราดหน้า
บอกเป้าก็เหมือนกัน อยากจะเสียอนาคตเพราะสนามบอลใช่ไหมฮะ
หมดเลยบรรลัยไหมล่ะครับท่านผู้ชมไอ้มาราโดน่ามันดันเอาลูกเขยมันลงปะโถลูกนี่ย้อยไปอย่างสวยงามลูกเขยมันควิดเข้าประตูตัวเองโถไอ้กวางไอ้มาราโดน่ามึงมาเมืองไทยมึงโดนแน่ เฮ้ย
แทงบอลทีละเป็นหมื่นสองหมื่นแบบเนี้ยรวยมากเหรอไง
ฉันตามดูมันมานานแล้ว มาแล้วเป็นพวกโต๊ะบอลที่ปลอมตัวเข้ามาเป็นนักศึกษา
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาใจอะไรผิดกันหรือเปล่า ตกใจอะไรกันหรอ
ถ้าคุณเฉยเล่นบอลด้วยโพยชิงหล่อชิงล้านของผมคุณเฉยจะไม่เดือดร้อนเลย20 บาทหนุกหนุกขำขำ
อาจารย์พอใจยังไม่สลดนะ ยังมีหน้ามาขายโพยเขาอีกนะเนี่ยฮะ
แต่โพยของผมเป็นโพยต้านพนันบอลนะครับขอโทษทีเข้าใจอะไรยากนะจังทรช่วยอธิบายดิ
คือโพยเนี่ยนะครับใบละ20 บาทที่ราคาถูกเนี่ยเพราะว่าดึงดูดให้เด็กๆเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ได้ผลครับ
เพราะ ไอ้โต๊ะบอลมันก็ขายไม่ได้เพราะเด็กๆหันมาเล่นโพยของผมหมด
เพราะเล่นง่ายเพียงแค่ทายว่านักฟุตบอลคนไหนเนี่ยหล่อที่สุดในโลก เราก็ติ๊กชื่อลงไป จากนั้นเนี่ยเราก็โพยทั้งหมดเนี่ยนะครับมารวมมานับคะแนนดูว่าใครเนี่ยได้คะแนนโหวตมากที่สุดแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมาจับฉลากเพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รางวัล1 ล้านบาท
ว้าวนี่สาวๆก็เล่นได้สนุกสนานไม่ต้องไปติดตามผลบอลดึกดึกดื่นดื่นแล้วมานั่งหลับในห้องเรียนเห็นหรือยังว่าโพยของผมคือโพยต้านพนันบอลโดยแท้
แต่คุณล่อใจเด็กด้วยเงิน1 ล้านบาทมันก็เป็นการพนันอยู่ดีอ่ะ
คุณไม่เข้าใจ เงินตั้งล้านผมจะหาที่ไหนมาแจกในเมื่อผมไม่ได้แจกมันจะเป็นการพนันได้ยังไง
ลดจำนวนเด็กๆที่จะเสียเงินไปกับการพนันฟุตบอลได้เยอะมากเลยครับ
ผมเซฟให้เด็กๆเป็น20 ล้านได้นะ ว้าว
อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอซื้อโพยชิงหล่อชิงล้านสักใบนะครับเพื่อผมจะได้ล้างหนี้ได้
เดี๋ยว พี่ชัยไม่ได้ยินเหรอ อาจารย์แกบอกว่าแกไม่กะแจกอยู่แล้วอะ
ไอ้แจกนี่มันแจกไม่ได้เนี่ยมันเข้าการพนันแต่20นี่เอา เป็นค่าโพยไง20มาโพยไปแต่ว่าไม่ได้พนันซื้อขาย
ไม่แจก
<laughs> ร้านนี้ไม่แจก20เอาไง
จานนี้ดีดีเย่ด็อกบาร์มีด้วยเหรอครับ
มีด้วยเหรอ เอ้ยบางคนเขาก็ชอบนะหล่อมันไม่เหมือนกันคนเรา
คือสองคนเนี้ยมันชวนฉันเล่นพนันจ้า
อ้าว เหรอ
จ้า ผลแรกอะให้ฉันพนันอะ1,000พอผลที่สองอะก็ให้ฉันอะพนันตั้ง5,000แน่ แล้วพอมาถึงวันเนี้ยก็ให้ฉันอะพนันอะตั้ง10,000แน่
เฮ้ย แล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเคยเสียไหม
ไม่เคยเสียเลยจ้า
โอ้ยแล้วได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เคยได้เหมือนกันจ้า
อ้าว
คือสองคนเนี้ยชวนฉันเล่นจ้าแต่ฉันนะไม่เคยเล่นเพราะเสียดายตังค์นะ
ขี้เหนียว
ก็ฉันนะมันคนจนนี่จ้าก็ต้องเจียมตัว และที่ฉันนะไม่ยอมพูดด้วยอ่ะก็เพราะว่าฉันอายที่เสียงฉันนะมันเนอ
ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยนะฮะที่เข้าใจผิดนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเข้าใจเจตนาดีของผมแล้วก็โอเค ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับอาจารย์ แล้วไอ้เงินที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ย อาจารย์จะเอาไปทำอะไรครับ
เห็นว่าขายได้ตั้งหลายหมื่นบาทไม่ใช่เหรอครับ
เงินนี่ใช่ไหมคุณเฉยมันก็ใบละ20เองใช่ไหมล่ะ
โอ้ โหไปแล้ว
ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วฉันขอตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยว
จ้า
นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อธรรมดาจ้า
อ้าวนี่ชื่อธรรมดามันชื่ออะไรฮะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินหรอกถึงขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรอายแล้ว <laughs> ชื่ออะไร
ฉันนะชื่อธรรมดาจริงๆจ้า
โอ้ย
มุกอีกอะ
รู้แล้วนั่นแหละชื่ออะไรล่ะจะได้รู้จักกันไว้
ฉันชื่อนายธรรมดานามสกุลธรรมดาจ้า
ในบัญชีมีแค่1,300อ่ะมันจะไปพอได้ยังไง
เขาเคยเตือนตัวเองเราไม่ใช่หรอว่าให้เล่นนิดหน่อยก็พอ
พี่มีแผนปรองดองมานำเสนอคือถ้าน้องอยากปลดหนี้เนี่ยนะให้แฟนน้องเนี่ยมาดินเนอร์กับพี่
คือเขาไม่ใช่แฟนผมอะพี่
แค่ดินเนอร์ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยนี้ นายอะก็ตามไปนั่งเฝ้าตกข้างๆด้วยก็ได้
เฮ้ย นี่โง่หรือแกล้งโง่เนี่ย
เจ้านี่อยากให้ฉันใช้หนี้แทนแล้วเธอมีเงินใช้หนี้หรอ
ชั่วโมงนี้นะ100,000ก็ไม่เอา ถ้าอยากจะปรองดองจริงๆอ่ะนู่นเลยไปเรียกแฟนมันนั่นเลย
แลกกับเงินตั้ง 38,000 คุ้มนะตัวเอง
ตัวเองว่าคุ้มเหรอ
ตกลงแล้วพี่ลูกไก่เป็นเจ้ามือรับแทงบอลเหรอครับ
เออสิวะ
ไอ้ลูกหมา